สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทาง3รัฐนะครับ ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับ เยอรมันนะครับ ผลออก 230 นะครับ ล่าง 17 นะครับ ก็เข้า ตัวฟัน 1 แล้วก็ตัวเจาะ 14 นะครับ แนวทางรัสเซียนะครับ ผลออก 334 นะครับ ล่าง 47 นะครับ ก็เข้าตัวฟัน 4 แล้วก็ตัวเจาะ 43 แล้วก็ 74 นะครับ ส่วนแนวทางรัสเซียนะครับ ผลออก 473 นะครับ ล่าง 54 นะครับ รอบนี้ก็ไม่เข้ามานะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ แนวทาง3รัฐนะครับ ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2563 นะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับ เลขเด่นนะครับ 1 แล้วก็ 4 ครับ ตัวเจาะนะครับ 16 11 14 18 และ 13 นะครับ 42 นะครับ 44 47 นะครับ 46 และ 43 นะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับ ผมฟัน 1 ให้นะครับสำหรับ วิ่งรูดนะครับ 2 ตัวนะครับ ผม ฟันไว้ให้นะครับ 16 11 14 42 44 47 นะครับ 3 ตัว 6 ชุดนะครับ 6 1 6 1 6 1 1 4 1 1 4 2 1 4 7นะครับ และ146นะครับ แนวทางรัสเซียนะครับ เมื่อวานก็เข้ามาตั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ยินดีกับ FC ทุกคนด้วยนะครับ เลขเด่นนะครับผมวางไว้นะครับ4แล้วก็7นะครับ เจาะนะครับ4 3 4 1 4 9 4 0และ48นะครับ74นะครับ78นะครับ72นะครับ70นะครับ และ71นะครับ ในทางรัสเซียนะครับ ผมฟันสีให้นะครับสำหรับวิ่งรูดนะครับ2ตัวนะครับ ฟันไว้ให้นะครับ4 3 4 1 4 9 7 4 7 8 7 2นะครับ3ตัว6ชุดนะครับ3 4 3 3 4 1 3 4 9นะครับ3 7 4 3 7 8และ3 7 2นะครับ แนวทางรัฐ อังกฤษนะครับ รัฐสุดท้ายนะครับ อังกฤษ เลขเด่นนะครับ3แล้วก็9นะครับ2ตัวนะครับ37นะครับ33 35นะครับ34และ31นะครับสำหรับตัวเจาะ3นะครับ93นะครับ90 91นะครับ92และ94นะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับ ผมฟัน3ให้นะครับสำหรับ มีลูกนะครับ2ตัวนะครับ เน้นไม่ให้นะครับ37 33 35นะครับ93 90และ91นะครับ เลข3ตัว6ชุดนะครับ1 3 7นะครับ3 1 3 1 3 5นะครับ1 9 3 1 9 0และ191นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับ โชคดีถูกหวยรวยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ